สวัสดีค่ะทุกคน ขณะนี้นะคะ เรากำลัง เดิน ไปยังห้องพักนะคะ นี่คือบรรยากาศนะ สวัสดีค่ะ พบกับไก่จ๋าสตอรี่นะคะ อีกครั้งหนึ่ง คือไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมากนะคะ รู้สึกตื่นเต้นอยู่นะ อาจจะพูดผิดพูดถูก ก็วันนี้นะคะ วิว background ค่อนข้างจะสวยเนาะ อ่า ตอนนี้ก็อยู่ที่ในห้องพัก ของเรือนะคะ วันนี้เรามาล่องเรือกันนะคะ วันนี้มาคนเดียวนะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆห้องเนาะว่าห้องเป็นยังไงนะคะ ซึ่งห้องที่พักอยู่นี่นะคะ ก็เป็นห้องประเภทห้องธรรมดาเนาะ เรียกว่าห้องที่เขาเรียกว่า balcony state room ก็คือห้องเอ่อ ถือว่าเป็นห้องที่เป็นห้องธรรมดาไม่มีความแตกต่างมันนะคะ ก็คือเป็นห้องที่ไม่มี ไม่มีอ่างอาบน้ำ ถ้าเป็นเอ่อ balcony state room ก็คือเป็นห้องที่ระเบียง แต่ไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ อีกห้องอีกห้องประเภทหนึ่งก็คือจะเป็น balcony deluxe นะคะ ก็ในห้องน้ำก็จะไปในอ่างอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินชม ห้องรอบๆนะคะ ว่าหน้าตาห้องในเรือ ของเราเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ ก็ ที่ได้ยินเสียงคือเสียงทีวีนะคะพอดีว่ามาคนเดียวแล้วแบบเหงาไง เปิดทีวีไว้ก่อน เดี๋ยวพาเดินดูห้องนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ นี่นะคะ ก็ เห็นเลยที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ในห้องพักเนี่ยมันก็จะมี โซฟา แล้วก็ ในส่วนของ เตียงนะคะ เนี่ยเรา เนี่ยค่ะ เตียงก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เออเราน่าจะเรียกว่าดินเอ่อ queen size นะคะ น่าจะเป็นสำหรับสองคน อ๋อ นี่รกสักหน่อยหนึ่งนะ ด้วยว่าตอนนี้นะคะ เรามามาพักเนี่ย ตอนนี้เป็นธีมเมืองไทยนะ ซึ่งสำหรับคนที่จะมาช่วงเวลาอื่นเนี่ย อาจจะไม่ใช่ธีมเมืองไทยแบบนี้เนาะ อาจจะเป็นธีมญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าณตอนนี้เรามาเที่ยวด้วยธีมเมืองไทยด้วยน่ารักไหม นี่ก็ผ้าเช็ดตัวนะ เขาทำเป็นรูปช้างนะคะ แล้วก็อันนี้ เนี่ยตู้เสื้อผ้านะคะ มันจะมีห้อง อันนี้คือ เอ๊ะ บริษัทนี้คุ้นๆนะ อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นตู้เซฟนะคะในเรือ แล้วก็นี่คือชั้นของ แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ ก็ในในนี้จะมีไม้แขวนเสื้อนะ แล้วก็จะเป็นชุดอาบน้ำค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องเตรียมหัว หัวเขาเรียกว่าหัวโทรศัพท์นะคะ เราแค่เตรียมสายชาร์จมานะคะ ทุกห้องก็จะ no smoking นะคะ ก็มานี่มาดู ก่อนที่จะไปดูห้องน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะ นี่ อันนี้ห้องทีวีนะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนช่องก่อน เอาไม่เปิดไว้ก่อนก็ได้ ค่ะ แล้วก็อันนี้คือในห้องพัก ทุกห้องพักก็จะมีตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวดูให้ดูอีกรอบ นี่ตู้เย็นไม่มีอะไรนะคะ มีกาต้มน้ำสำหรับชากาแฟนะคะ มีน้ำเปล่า แล้วก็ <laughs> มีไดร์เป่าผมค่ะ ก็จะมีเก้าอี้โต๊ะให้นั่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูระเบียงนะคะ อ่า เนี่ยค่ะสำหรับระเบียงห้องนะ ตอนนี้เรือยังไม่ออกนะคะ มันก็จะ เอ่อ ยังอยู่ท่าในสิงคโปร์นะคะ นี่ค่ะ วิวของห้องพักของเรา มองไปนะคะ ก็จะเป็นสิงคโปร์ฟลายเออร์กับมาในมารีนาเบย์แซนด์นะคะ แล้วก็วิวเรือที่จอดเทียบท่านะคะ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าท่านี้นะคะ เขาเรียกว่า มารีนา มารีนา เอ่อ ครูซเซ็นเตอร์นะคะ นี่ วิวนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูห้องข้างในกันนะคะ ค่ะ นี่เอ๊ะ ทำไมเหมือนมันปิดไปเอง นี่นะคะ กระจก อันนี้ประตูนะ ตอนที่เวลาพอเราเปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะเสียบบัตรตรงนี้ ซึ่งภายในบัตรอ่ะก็จะมีชื่อห้องและชื่อเรานะคะ แล้วก็ต้องถือบัตรนี้ไปตลอดไปกับเรือตลอดเวลานะคะ โอเค มาดูห้องน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ ที่บอกว่าความแตกต่างสำหรับห้องน้ำห้องธรรมดานะคะ ก็จะเป็นห้องห้องอาบน้ำตู้กระจกอย่างนี้ค่ะ แต่แล้วก็ห้องมันจะเล็กลงนะ แต่ถ้าเป็นดีลักซ์เนี่ย ห้องน้ำมันจะกว้าง แล้วก็จะนะคะ มีผ้าเช็ดตัว เปิดไฟก่อน นี่นะคะ ในเรือนะ นี่มีของใช้นะ ก็มีเครื่องใช้ เครื่องใช้นะคะ ในห้องของขยะ อ่า แล้วก็กระจกในห้องด้วย